ก่อนนะครับ ขึ้นมายังขึ้นมาแล้วโอเคนะครับเงื่อนไขของ D-Health เลยคือว่าเขาจะมีจำกัดเริ่มอายุตั้งแต่สิบเอ็ดปีขึ้นไปนะเพราะฉะนั้นเด็กสามารถทำได้ซื้อประกันตัวนี้ได้ไม่ควบผู้ปกครองนะครับไม่ต้องควบผู้ปกครองนะเพราะฉะนั้นสามารถซื้อได้นะครับเป็นสิบขวบของเมืองไทยนะฮะ แต่ถ้าห้าขวบ หรือหกขวบขึ้นไปนะครับผมจะแนะนำอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Diamond Care นะครับ Diamond Care ก็คือแผนประกันที่นะครับเหมาะสำหรับนะครับคนที่อยู่ในพื้นที่นะครับที่มีโรงพยาบาลในเครือ บี ดี เอ็ม เอส นะครับเห็นไหม นะฮะ อันนี้ดีเฮล โอเคเดี๋ยวก่อนนะครับปึ๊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 บ อันนี้เมืองไทยนี่มันดีเฮล Diamond Care โอเค ว่ามันไม่เจอเอาแบบ Diamond Care อืม Diamond Care Diamond Care โอเคนะครับ Diamond Care เนี่ยจะเป็นประกันนะครับสุขภาพที่รับนะครับน้องๆอายุแต่หกขวบขึ้นไปเข้า Diamond Care นะครับ ก็ได้นะครับวงเงินนะฮะสูงสุดอยู่ที่ล้านบาทนะครับล้าน เอาขออนุญาตปิดก่อนเนาะ นะครับคราวนี้ผมอยากให้รู้จักกับตัว Diamond Care อ่า Diamond นะครับ Diamond Care ก่อนนะครับมีความคุ้มครองให้หนึ่งล้านนะฮะความคุ้มครองสูงสุดต่อปีก็คือต่อครั้งก็คือหนึ่งล้านนะครับ มีค่าห้องให้ แปดพัน นะครับแล้วก็ ไอ ซี ยู นะครับก็ หนึ่งหมื่นหกพัน ค่ารักษาพยาบาลทุกอย่างจ่ายตามจริงนะครับไม่เกินทุนประกันต่อปี นะครับถ้าคุณซื้อแผนล้านหนึ่งก็คือรวมกันต่อปีไม่เกินล้านนะครับเป็นบางอุตสาห นะฮะ โรงพยาบาลจะเป็นโรงพยาบาลในกรุงเทพและเครือนะครับแล้วก็โรงพยาบาลสมิติเวช บี เอส เอ่อ บี เอ็น เอส นะครับแล้วก็โรงพยาบาลเปาโลและเครือข่ายนะครับแล้วก็พญาไทถ้าคุณนะครับใช้ บริการโรงพยาบาลพวกนี้อยู่แล้วหรือในพื้นที่ที่คุณอยู่มีโรงพยาบาลพวกนี้นะครับ ซื้อแผนนี้ไปไม่สูงนะครับสามารถที่จะ ใช้กับโรงพยาบาลนี้ได้ แล้วก็รับลืมรับเด็กตั้งแต่อายุหกขวบนะครับ ไม่ต้องซื้อควบผู้ปกครองด้วย นี่คือจุดเด่นนะครับของประกันชีวิตตัวนี้นะครับ แต่คุณต้องซื้อสัญญาหลักเนาะ ซื้อสัญญาหลักนะครับ เอาข้าวแล้วกัน นี่คือตัว Diamond Care ยังสามารถซื้อได้นะครับ ตอนนี้ใช่ไหมฮะ ตอนนี้จะเป็น Diamond Care ครับ คือเป็นแผนประกันสุขภาพนะครับ ที่ที่เข้ารักษาตัวในเพราะพวก บี เอส เอ็ม ครับ เหมือนเหมือนกับของวิริยะที่ทำมา แต่วิริยะรับ สิบหก ปีขึ้นไปถูกไหม คือถ้าเราอยากซื้อให้ลูกและอยากเข้าโรงพยาบาลพวกนี้นะครับ เราอาจจะต้องไปซื้อในส่วนของประกันทั่วไปหรือประกันแบบอื่นนะครับ เราก็เอ่อเราก็ต้องซื้อควบผู้ปกครองถ้าเป็นวินาศแต่ตัวนี้ไม่ต้องซื้อควบนะครับ มีวงเงินเริ่มต้นให้หนึ่งล้านบาทนะครับ ค่าห้องให้ แปดพัน ไอ ซี ยู ให้สองเท่าก็ หมื่นหกพัน ครับ ค่ารักษาจ่ายตามจริงนะครับ เอ่อตัว Diamond Care ผมแต่ผมเคยเห็นไฟล์มันนะ ผมเคยโหลดไปนะครับ เดี๋ยวจะส่งส่งให้เนาะ แต่ว่าผมเปิดมาไม่เจอนะฮะ Diamond Care คือมันจะอยู่ในเว็บเมืองไทย มันจะมีตัวเองใช้ได้นะครับแต่แต่ว่า อ่าโอเคมีตัวนี้อยู่ครับ แผนนี้คุณไม่สามารถหาได้ได้ในในเขาเรียกนะ มันจะหาไม่ได้ในในในเว็บนะครับ แต่คุณสามารถเปิดเปิดไปได้นะครับเปิดไปหาได้คือ ไม่สามารถดูในเว็บสีคงได้ครับ แต่นี้จะมีนะครับ ลองหาดูเนาะ Diamond Care นะครับผมอธิบายคร่าวๆไปแล้วกันนะครับ อันนี้คือตัวจุดหนึ่งที่คุณสามารถ เอ่อเอามาชูโรงลูกค้าได้ ถ้าลูกค้าอยู่มีอยู่ใกล้พื้นที่โรงพยาบาลในเครือพวกนี้นะครับ แล้วก็ลูกตัวเองอายุเกินหกขวบ เดี๋ยวพูดถึงนี่เดี๋ยวผมพูดถึงความน่าขายหรือหรือจุดเด่นของมันแล้วก่อนแล้วกันนะครับ เราค่อยพูดถึงว่า ของผลประโยชน์นะครับ อีกทีหนึ่งเนาะ คราวนี้ดูนะฮะที่เขาบอกว่าแผนเข้าใจง่าย คือเข้าใจง่ายจริงๆครับ คือผมเปรียบที่นึงผมดู Diamond ก่อน เพราะ Diamond เนี่ยจะบอกชัดเจนเลยครับ มีค่าห้องให้เท่านั้นค่าห้องนั้นนี้ แล้วมีทุนประกันให้เท่านี้ถูกไหมซึ่งเรามองดูแล้ว เอ้ย Diamond ก็น่าสนใจนะค่าห้องให้แปดพันซึ่งซึ่งแปดพันก็ห้องทั่วไปได้ถูกไหมครับ แต่ค่าวันนี้ นี้ผมที่ผมว่าเอ้ยไดดีเฮลมันน่าสนใจเพราะบางครั้งบางที บางครั้งบางทีนะครับ ใครอ่าผมถามก่อน ใครเคยรักษาเอาเป็นญาติคุณก็ได้ ค่าห้อง ที่แบบสูงสูงที่ที่คุณเอาแบบที่ที่จับต้องจริงนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบอาจจะเอออาจจะได้ได้เพื่อนมา ค่าห้องโดยทั่วไปเอาเอาพื้นที่ที่คุณอยู่ก็ได้ครับ เอาค่าห้องแบบห้องเดี่ยว ห้องเดี่ยวนะ ห้องเดี่ยวแบบอยู่คนเดียวเลย คืนละเท่าไหร่ครับ เอกชนเลยนะเป็นเอกชนนะฮะไม่ใช่รัฐบาลนะ จัดมาอ่ะใครมีข้อมูลเท่าไหร่ใส่เลขมาครับ ใส่เลขมา อ่ามีสี่พันห้านี่คือห้องเดียวนะครับย้ำว่าห้องเดียวพิเศษนะ ห้าพันถึงหกพันนะครับ ถูกไหม เป็นหกพัน สี่พันห้า ห้าพันถึงหกพันมีใครให้มากกว่านี้ไหมฮะ <laughs> โอเค สี่พันนะครับ อะไรอีกเอ่ย มีไหมฮะมีใครให้น้อยหรือให้มากกว่านี้ไหมฮะ เอาพื้นที่หรือที่ตัวเองเคยเจอนะครับหรือมีญาติหรือมีลูกค้าเคยใช้บริการค่าห้องนะครับ หนึ่งวันนี่คือต่อวันนะครับไม่ใช่ทั้งหมดนะต่อวันเป็นเท่าไหร่ หมื่นสองก็มีนะครับเออหมื่นสองมีใช่ใช่ใช่หมื่นสองมีนะครับ ราคาหลากหลายครับขึ้นอยู่กับโรงพยาบาลที่เราใช้ ใช้ถูกไหม อ่ะโอเคขออนุญาตใช้ ข้อมูลนะครับของเพื่อนเราล่าสุดคือคุณ เอ่อคุณ เอ่อณัชชนิตาขออนุญาตถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะครับเขียนภาษาอังกฤษนะครับ หมื่นสอง นะขออนุญาตใช้ข้อมูลนี้นะครับถ้าสมมติว่าวันนี้ ลูกค้าหรือตัวเราเองนะครับเข้าพักรักษาตัวในห้องพิเศษที่มีค่าห้องนะครับในห้องห้องห้องพิเศษห้องเดี่ยวเป็นห้องเดี่ยวแล้วกันแบบจะได้รู้ว่ามันแพงหน่อยหมื่นสอง ถ้าวันนี้นะครับเราลองคิดกลับกันถ้าเราซื้อแค่ไดมอนด์ ซื้อแค่แผนไดมอนด์นะครับ มันมีค่าห้องพื้นฐานห้องธรรมดาแค่ แปดพัน แสดงว่า มันมีส่วนเกินซึ่งส่วนเกินถ้าเป็นเขาจำกัดไว้แล้วนะครับเกินนี่คือลูกค้าต้องไหมครับ จ่ายเองครับ ถูกไหมคุณใช้ หมื่นสองพัน แต่เราเบิกให้คุณต่อวันได้แค่ แปดพัน แสดงว่าคุณมีส่วนต่าง สี่พัน แล้วถ้าการรักษาครั้งนั้นครับการรักษาจะไม่ได้สูงมากแต่หมอบอกคุณต้องนอนดูอาการจนกว่าจะหายดีเป็นเวลา ยี่เอ่อเป็นเวลาสัก ผมอยากได้เลขกลมเอายี่สิบวันแล้วกันนะครับอาจจะไม่นานขนาดนั้นแต่ผมตีว่ายี่สิบวันแล้วกันคุณหมอคุณต้องนอนดูอาการที่เนี่ยยี่สิบวันแต่ค่ารักษาอื่นไม่ค่อยเยอะหรอกนะครับแต่ให้นอนดูอาการยี่สิบวัน เพราะว่าไม่อยากปล่อยไปปล่อยไปอาจจะอาการหนักกว่าเดิมหมอเลยให้นอนห้องพิเศษยี่สิบวันถ้าห้องพิเศษนี่ หมื่นสองพัน นะครับถ้าคนหนึ่งเคสเดียวกันนะคนหนึ่งมีแค่ไดมอนด์หรือเป็นประกันในส่วนของตัวที่มีค่าห้องแต่อยู่ที่ แปดพัน แล้วกันนี่คือเยอะแล้วนะฮะ แปดพัน นะครับอ่ะเอาไม่ต้องไดมอนด์หรอกเอาเป็นคนที่ซื้อค่าห้องไว้ที่ แปดพัน กับอีกคนหนึ่งครับซื้อประกัน D-Health เราพูดถึงคนที่มีประกันค่าห้อง แปดพัน ก่อนแล้วกันเนาะ แสดงว่าเขาจะติดลบเท่าไหร่ครับ สี่พัน บาทต่อวัน คือต้องสำรองจ่ายเอง สี่พัน บาทต่อวันไง ยี่สิบวันเป็นเงินเท่าไหร่ครับ แปดหมื่น ผมคิดถูกไหม สิบวันก็คือ สี่หมื่น เนาะ ยี่สิบวันคือ แปดหมื่น นี่คือลูกค้าต้องจ่ายเพิ่มอยู่แล้วนะฮะ ทั้งๆที่วงเงินค่ารักษาวงเงินต่อปียังใช้ไม่หมดเลยอะแต่ตรงนี้ไม่ส่วนเกินตามเงื่อนไขความคุ้มครองถูกไหมครับ เขาให้ แปดพัน เนี่ย แล้วมันเกิน แปดพัน เขาก็ไม่ได้คุยนะครับ นั่นคือประกันโดยทั่วไปที่ ฟิกค่าห้อง โอเค เราก็ต้องจ่ายตรงนี้เองแต่วันนี้ปัญหานั้นตัดไปครับ ถ้าเป็นเหมาจ่ายโดยทั่วไปมันก็ค่ารักษามันก็สบายๆเนาะมันรวมอยู่ในต่อปีอยู่แล้วแต่ถ้าวันนี้เหมาจ่ายครับเรา สามารถให้ลูกค้าเลิกกังวลในส่วนของค่าห้อง คือเอาจริงนะเอาแผนแผนขนาดแผน Elite Health เนี่ยนะครับเขายังจำกัดค่าห้องเลยนะ แต่คราวนี้กลับมาดูที่ D-Health ครับที่เป็นตัวใหม่นะครับแต่ว่ามันมันมันเป็นประกันที่ที่ไม่มีความคุ้มครองในส่วนของ โอ พี ดี นะครับ Elite Health มันจะมีความคุ้มครองส่วน โอ พี ดี นะครับใช่ไหมแต่ D-Health เนี่ยมันจะเป็นประกันที่แบบเน้นในเรื่องของการ ไอ พี ดี นะครับแล้วก็ใช้ในประเทศเท่านั้น นะฮะอ่ะมาดูกัน เริ่มต้นนะฮะพวกค่าห้องค่าอาหารสูงสุดไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับต่อการเข้ารักษาตัวหนึ่งครั้ง หนึ่งโรคนะฮะหนึ่งครั้งหนึ่งร้อยแปดสิบวันก็ประมาณครึ่งปีนะครับนอนให้เต็มเลยที่เลยครึ่งปีข้อ ข้อนี้คืออะไรครับค่าคนนั้นซื้อนะฮะติดลบวันละ สี่พัน นะครับยี่สิบวันคือ แปดหมื่น แต่วันนี้ครับถ้าคนนี้ซื้อประกันในส่วนของตัว D-Health ฮะ D-Health แล้วนอนห้อง หนึ่งหมื่นสองพัน ใช่ไหม สมมุติว่าซื้อแผนสูงสุดเลยคือค่ารักษาต่อปีห้าล้านบาทครับ นอนสัก เท่าไหร่ดีนอนยี่สิบวันเป็นเงินแสนหกเออเป็นเงินสามแสนสองอ่ะเฉพาะค่านอนนะไม่รวมค่ารักษาอะไรกัน ลูกค้าไม่ต้องจ่ายส่วนต่างไม่ได้บาทเดียวครับ เพราะมันยังไม่เกินวงเงินต่อปีไง โอเคไหมครับ เพราะข้อดีกว่านี้คือลูกค้านอนห้องแบบไหนถ้าหมอให้นอนแล้วจำเป็นต้องนอน ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าห้องครับจะมีส่วนเกินไหมค่าตราบใดก็ตามค่ารักษาพยาบาลทั้งปีที่คุณใช้มาเนี่ยยังไม่เกินวงเงินสูงสุดต่อปีคุณสามารถเบิกค่าห้องได้เต็มแม็กตามที่คุณต้องนอนได้เลยครับ นี่คือของ D-Health ครับนี่คือจุดเด่นของเขาเลยนะเป็นจุดเด่นอันดับหนึ่งเลยนะครับสองค่ารักษาทุกอย่างจ่ายตามจริงในวงเงินของ ไม่เกินทุนประกันต่อปี ซื้อแผนหนึ่งล้านก็สูงสุดหนึ่งล้านต่อปีห้าล้านก็คือสูงสุดที่ห้าล้านต่อปีครับ แต่มีค่ายานะค่ายาที่เขาจำกัดว่าต่อครั้งนี่ไม่เกิน สองหมื่น นะครับถ้ามันมีค่ายาก็ให้ไม่เกิน สองหมื่น มีตัวเดียวจำกัดนอกนั้นรวมอยู่ใน วงเงินล้านหนึ่งกับห้าล้านทั้งหมด แถวนี้เข้าใจง่ายครับเราไม่ต้องไปข้อดีของ D-Health คือดีที่ไม่ต้องจำอะไรเยอะแยะเราไม่ต้องมาแยกค่าห้องว่าเฮ้ยค่าห้องตัวนี้ต้องเท่าไหร่ซื้อเป็นบางบางแผนมันจะแยกไปอีกใช่ไหมครับว่าเป็นสิบแผนเลยเป็นสี่ห้าแผนเลยก็แยกค่าห้องมาอีกเดียวคือไม่ต้องแยกค่าห้องครับ คุณจำแค่วงเงินอย่างเดียวว่าลูกค้ามีค่ารักษาวงเงินห้าล้านครับค่าห้องเบิกในห้าล้านครับค่ารักษาเบิกในห้าล้านครับลูกค้าซื้อทุนล้านหนึ่งใช่ไหมครับค่ารักษาเบิกในหนึ่งล้านครับค่าห้องเบิกในหนึ่งล้านครับ ถ้าลูกค้าจะเป็นนอนห้องพิเศษห้องเดียวไม่ล่าจะมี สองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นถ้าจำเป็นต้องนอนนะครับ เป็นไปตามสั่งแพทย์นะ เต็มที่ครับ ไม่มีส่วนต่างเกิดขึ้นครับตราบใดก็ตามที่ยังไม่เกินวงเงินต่อปีนะ โอเคไหมครับ เนี่ยคือคือจุดเด่นของแผนเขาเลยเข้าใจง่ายเราไม่ต้องไปจำอะไรเยอะนะครับ ไอ ซี ยู ก็เหมือนกันน้องๆ ไอ ซี ยู ก็ให้ครับแต่สูงสุดหกสิบวันนะ ไอ ซี ยู ใครนอน ไอ ซี ยู เกินหกสิบวันนี้แสดงว่าอาการหนักแล้วนะครับ โอเคมีแผนหนึ่งล้านกับแผนห้าล้านนะครับ อ่ะดูนะฮะเบี้ยคร่าวๆเนาะ อายุสามสิบห้าปีนะฮะ ดูนะครับ เอาแบบนะฮะไม่มีความรับผิดเบี้ยแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบ บาท อันนี้คือทุนหนึ่งล้านนะครับค่าทุนห้าล้านก็ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด บาทคำถามคือผมว่าอายุสามสิบห้าปีเบี้ยประมาณนี้เราถือว่าแพงไหมครับ หมื่นเจ็ดพัน กับ หมื่นแปดพัน ผู้ชายนะ แพงไหมฮะ เอาใครว่าแพงกดหนึ่งครับใครว่าถูกกดสองนะ ไม่แพงอ่ะแพงกดหนึ่งไม่แพงกดสองครับ อันนี้คือเราไม่ได้ยังไม่รวมยังไม่ได้ซื้อเฉยๆนะฮะไม่ได้มี โอ พี ดี ให้นะครับแผนนี้เป็นแผนที่ ไอ พี ดี อย่างเดียวเลยนะครับ นะฮะ แพงไม่แพงเนาะแพงกดหนึ่งไม่แพง แพงกดหนึ่งไม่แพงกดสองนะครับ โอเคไหม เราสามารถซื้อเพิ่มชดเชยรายวันได้นะครับซื้อ โอ พี ดี เพิ่มเข้าไปได้นะฮะ อย่างนี้คือถามว่าเอ้ยถ้าซื้อในส่วนของค่าเสียหายส่วนแรกผมว่าไม่ต้องซื้อค่าเสียหายส่วนแรกคุณเอาค่าเสียหายส่วนแรกที่จะจ่ายขึ้นไปเนี่ยมาจ่ายเป็นเบี้ยประกันดีกว่าเพราะมันต่างกันเท่าไหร่ครับ แค่มันแปดพันเองนะครับมาต่างกันแค่แปดพันเองนะครับเอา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 แปดพันน่ะมาจ่ายไปนี่กว่าเพราะถ้าคุณได้ใช้ก็มันไม่ต้องไปจ่ายสามหมื่นน่ะ ถูกไหมฮะถ้าคุณรักษาสองหมื่นตายเลยครับไม่ได้อะไรเลย ถูกไหมประกันไม่ได้ใช้ครับเพราะว่าคุณต้องค่าใช้จ่ายแรกสามหมื่นนะครับก็และคราวนี้จุดเด่นจุดหนึ่งของมันก็คือว่า วันนี้ ระหว่างซื้อทุนล้านกับห้าล้านนะปกติถ้าเป็นประกันตัวอื่นถูกไหมครับโอ้เบี้ยทุนล้านกับทุนห้าล้านเนี่ยมันน่าจะต่างกันหลายเท่านะ หรือ อ่ะอย่างน้อยก็สองเท่าถูกไหมครับโอ้เพราะทุนต่างกันตั้งห้าเท่าอย่างน้อย เบี้ยมันน่า ได้ต่างกันนะสองเท่า แต่ให้ดูครับ หนึ่งล้านหมื่นเจ็ดครับห้าล้านเท่าไหร่ครับหมื่นแปด เพิ่มมาแค่เท่าไหร่ฮะ เนี่ยอันนี้ไม่ถึงพันนะครับสามสิบห้าปีเนี่ยนะครับไม่ถึงพันนะเห็นไหม ถ้าเป็นโหดๆหน่อยนะครับอายุเยอะมากๆเลยอายุเยอะมากๆเลยนะครับพี่ใหญ่ต่างกันอยู่มาเลี้ยงสักห้าหกพัน แต่ค่าอยู่ในเล้งประมาณสักอายุเอ่อตั้งแต่สิบเอ็ดถึงถึงสี่สิบปีถึงห้าสิบปีเนี่ย เบี้ยนะครับของทุนหนึ่งล้านกับห้าล้านต่างกันไม่เกิน สามพัน บาท เพิ่มเงินมาอีก สามพัน บาทคุณได้ทุนห้าล้านเนี่ยใคร ระหว่างนะฮะถ้าเพิ่มเงิน สามพัน จะได้ทุนห้าล้านนะฮะ คุณจะซื้อห้าล้านหรือหนึ่งล้านครับ อ่าถ้าถ้าซื้อห้ากดห้านะฮะซื้อหนึ่งล้านกดหนึ่งนะครับเพิ่มเงิน สามพัน นะไม่เกิน สามพัน นะครับ จะซื้อห้าล้านหรือซื้อหนึ่งล้าน ถ้าซื้อห้าล้านกดห้านะครับซื้อหนึ่งล้านกดหนึ่ง โอเคนะครับ แน่นอน เรายังคิดเลยถูกไหมเรายังคิดเลยถูกไหมครับคือเราอยากขายลูกค้าด้วยความคุ้มค่าแต่ค่าจ้างลูกค้าจะให้เพิ่มในส่วนใหญ่มันก็จะเบี้ยต่างกันไปเลยถูกไหมครับแต่ แต่ตัวเนี้ยจากจะได้หนึ่งล้านลูกค้าเพิ่มเงินมาแค่เท่าไหร่ครับไม่กี่พันเอาง่ายไม่เกินสามพันอายุไม่ไม่แก่มาก เขาต้องเพิ่มอีกห้าเท่า สุดท้ายที่ราคาผมเลยเสนอห้าล้านใครถามว่าเอาหนึ่งล้านเนี่ยไม่โอนหนึ่งล้านจะไปเอาเลยคือตัวเลขมันไม่ทำให้ต่างกันมากครับเห็นไหมเห็นไหมสามสิบห้าปีต่างกันไม่ถึงพันซะด้วยซ้ำ แล้วไม่ได้ไปซื้อเลยนะครับควบไอ้ตัวเนี้ยเพราะแผนนี้จ่ายเป็นรายเดือนได้ครับ